สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวสิพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะ อากาศหนาวๆ ยามมื้อเช้าอยู่บ้านแม่ขาวค่ะ แล้วก็สิมาอัปเดตแปลงผักพร้อมค่ะพี่น้อง ก็เป็นแปลงผักที่ปลูกไว้ล่ะค่ะ แล้วก็จะเป็นผักที่หว่านมื้อนั้นล่ะจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นมะเขือเด้อค่ะพี่น้อง แม่ขาวมะเขือ เอาให้เบิ่งมะเขือค่ะ คือมะเขือนี่ก็คือแม่ขาวตัดต้นมันนะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้เขาขึ้นใหม่นี่ค่ะ กำลังขึ้น กำลังงาม กำลังออกดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำค้างค่ะพี่น้อง เป็นน้ำหมอกจ้ะ เกาะอยู่นำใบไม้ ใบมะเขือ อันนี้มะแข้งไร้หนามเด้อจ้า เป็นมะแข้งไร้หนาม กำลังออกดอก กำลังออกหมาก หมากพริกค่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง ก็ยังเห็นน้ำค้างอยู่เด้อค่ะ น้ำหมอกอยู่ค่ะ เช้าๆ ค่ะ อากาศตอนนี้ ตอนเช้ามื้อนี้นะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่ง เกือบ 7 โมงแล้วค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำค้างค่ะ คือว่าน้ำหมอกแหละ อยู่กับต้นหอมจ้ะ เป็นขาวๆ คล้ายๆ แมงคะนิงล่ะค่ะพี่น้อง หนาวค่ะมื้อนี้ หนาว น้ำหมอกลงจัดเลยค่ะ แต่ก็งามๆ ค่ะพี่น้อง เป็นขาวๆ งามๆ จ้ะ เกาะอยู่ตามใบไม้ ใบต้นหอมเฮานี่ล่ะจ้ะ สำหรับอากาศมื้อเช้า เช้านี้นะคะ ก็อยู่ที่ 14 องศาเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็จะเห็นบรรยากาศงามๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ แม่ขาวก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ เป็นน้ำหมอกค่ะพี่น้อง น้ำหมอกที่เกาะตามใบไม้ล่ะจ้ะ อันนี้เป็นต้นหอม เอ้ย ชีหอมค่ะ ก็กำลังขึ้นคือกันค่ะพี่น้อง จะขึ้นช้าแหน่จักหน่อยค่ะ อากาศมันหนาว อันนี้ล่ะจ้า นี่ อันนี้เป็นส่วนของผักที่หว่านมื้อนั้นเด้อจ้ะ ที่เกิดแล้วนี่ก็จะเป็นกวางตุ้งค่ะพี่น้อง กวางตุ้งนี่เกิดไวจ้ะ กวางตุ้งดอกกับแล้วกวางตุ้งใบค่ะ ก็จะขึ้นไวกว่าหมู่นิดนึงค่ะ แล้วก็มีคะน้านำเด้อจ้า คะน้ากับกะหล่ำก็ขึ้นค่ะ แต่ขึ้นหลัง ทีหลังกวางตุ้งนิดนึงจ้ะพี่น้อง กวางตุ้งจะไวกว่าหมู่ค่ะ กำลังขึ้นกำลังงามจ้ะ แม่ขาวก็หดน้ำเช้าแลงคือว่านั่นล่ะจ้ะ อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ เป็นบรรยากาศรวมแปลงค่ะพี่น้อง หดน้ำแล้วจ้ะ เดี๋ยวตอนแลงจั่งค่อยสิหดใหม่อีกค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นฝรั่งค่ะ หรือว่าหมากสีดาล่ะจ้ะ ฝรั่งกิมจูค่ะ ได้กินหน่วยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่กำลังออกดอกอีกจ้า เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่ขาวกะมาพ้อพี่พ้อน้องส่ำนี้ มาอัปเดตให้เบิ่งแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อค่ะ มีโฆษณาก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้า ส่วนคลิปนี้แม่ขาวก็ขอลาไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า